โอ้เนียมขนาดสวัสดีครับผมมาหูผมนะครับช่อง PAYHOWOGIGI แล้วก็เหมือนเดิมครับผมมาพบกับช่างกุ้งโมดิฟายแชมป์นอกครับเนี่ย <laughs> วันนี้มาดูท่อผ่า เทน่านะครับ ท่อผ่าเทน่า ทีเด็ดจากทางร้านนะครับ
ใบที่สอง
ใบที่สอง ส่งกทมนะครับใบนี้เฮียฟังเสียงนะครับ สตาร์ทฟังเสียงหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะเอาเครื่องรถเตะสั้นเลย
แม่มันเป็นยังไงครับ เบื้องคางนี่มันเป็นอย่างอย่างเนี่ย
มันเป็นที่เกียร์รถขางมันมีการคัดคัดเหนียว นี่เป็นสั้นๆ
เนี่ยอยู่ครับ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคครับ ทีเด็ด <laughs> สุดยอด เหมือนเดิมทุกใบ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับฝากติดตามนะครับ YouTube Channel PAYHOWOGIGI แล้วก็ฝากติดตามท่อผ่าช่างกุ้ง Modify ด้วยนะครับผมใครอยากได้ก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เจ็ดหนึ่ง
ทุกรุ่นนะเดี๋ยวจะรีวิวแดดให้ดู
หก สองห้านะครับ เดี๋ยวอีกเรื่องนี้จะรีวิวท่อเด็ดให้ดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
มีเล็กสบายวะ
สวัสดีครับผม
เล็กสบาย มาหาเอาพ่อพ่อกระเทือนวางนี่มันเขียน